สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนต์โอมชาแนลนะฮะ นี่เป็นพ่อครัวแต่เช้าเลยนะผมปรุงน้ำก๋วยเตี๋ยวทำนู่นนี่นั่นนะ ก็ วันนี้นะช่วงเช้าเราก็มี กาแฟโกโก้นะครับผมกาแฟโกโก้ ตั้ง กาแฟได้แล้วครับแม่ครับกาแฟโกโก้ครับผม ครับผม กาแฟแล้วก็โกโก้นะเช้าวันนี้ ก็ พี่ชิดชงให้สักแก้วนี่
ชงให้ใคร
ชงให้
ชงให้ใคร
ให้ลุง
โลหนึ่งสองโอเคโล อ่ะสองตัวนี้คือไมค์ครับผม
ไปข้างบนนู่นล่ะ
ไปเรียนไม้น้ำเพลินอีก
กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ
นะ
และ ชาวบ้าน
เดินไปเอาไม้นู่นนะดู
หนองแสงนะครับ ทุกท่านนะครับ เสียงนี้ไม่ใช่เสียงใครครับ เป็นเสียงสายบุญนะครับ ที่เดินทางมาจาก
เอ้า เอี้ยมเอาออกก่อนเอี้ยมลูก
อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะครับเป็นเสียงของลุงพลนะครับ ที่เดินทางมาร่วม ทำโรงทานนะครับที่ นาวัดป่าหนองแสงนะครับ ก็ ต้องกราบขออภัยนะครับเบื้องต้นนะครับนะ เนื่องจากทาง YouTube นะครับยูทูบเบอร์ นะครับที่มากับลุงพลป้าแตนนะครับ มีการถ่ายทอดสดนะครับไลฟ์สด นะครับ ให้ FC ทั่วโลกได้เห็นนะครับว่ามี นะครับ สายบุญนะครับที่เดินทางมาหลั่งไหลเข้ามาที่วัด ป่าหนองแสงนะครับ ซึ่งเป็นที่ เคารพรักนะครับของชาวบ้าน นะครับ ที่อยู่ตำบลหนองแสงและก็ตำบลใกล้เคียงนะครับ ที่ให้ความเคารพศรัทธานะครับที่ วัดป่าหนองแสงแห่งนี้นะครับ ก็
วัดป่า
ถ้าสิ่งหนึ่งประการใดนะครับขัดตกบกพร่องนะครับ ในการที่พวกเราได้ไลฟ์สดนะครับ อาจจะไป ถูกนะครับ ญาติธรรมนะครับที่เดินผ่านกล้องนะครับ ซึ่งเป็นโรงทานฝั่งโน้นที่หอระฆังนะครับ เป็นของลุงพลป้าแตนนะครับ สวัสดีผู้ใหญ่ครับ สวัสดีครับ โอ้วันนี้ผู้ใหญ่หล่อมากเลย ครับ โอ้ยแบ่งความหล่อให้ผมเลยเด้อ
วัดป่าแสงทอง
ครับฮะ
วัดป่าแสงทอง
วัดป่าแสงทอง เมื่อกี้บอกวัดป่าอะไรสวัสดีครับ
ครับ วัดป่าหนองแสง
วัดป่าหนองแสงเอาวัดป่าแสงทองตำบลหนองแสงขออภัยครับโอ้ยตื่นเต้นเนาะ นะครับช่วงเช้านะครับ สายบุญนะครับที่ท่านเดินทางเข้ามานะครับก็สามารถขึ้นที่ศาลาการประเรียนนะครับ
จับไมค์พร้อมกับชุดกันเปื้อนนะครับผม
ก็จะมีพระคุณเจ้านะครับคอยต้อนรับนะครับคอยรับ เครื่องปัจจัยทายทานต่างๆนะครับ โดยมี ครับให้ป้าใส่ ครับ ป้าแตนเป็นตัวแทนใส่บาตรให้ลุงหน่อยเด้อแตนจ๋า <laughs> วันนี้หวานสักหน่อยนะครับ เมื่อวานเดินทางมานะครับเนาะในระหว่างเดินทางแวะ ปั๊มปตท.อันนี้เล่าความจริงให้ฟัง นะครับความจริงที่เกิดขึ้นเมื่อวาน นะเผื่อมีใครเอา เป็นแบบอย่างบ้างนะครับพอเราแวะปั๊มนะครับเพื่อที่จะปลดทุกข์ นะ แล้วก็ซื้อเครื่องดื่มชูกำลัง ในการเดินทางมาปรากฏว่า เดินไปที่แผงลอตเตอรี่นะครับ
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย
สอบถาม แผงลอตเตอรี่ว่ามี08ไหม นะลอตเตอรี่บอกเหลืออยู่ชุดหนึ่งชุดใหญ่ชุด5ใบ นะเป็นเลข008เมื่อวานป้าแตนก็เลยซื้อนะครับ5ใบนะครับ008นะเจ้าของแผงบอกเอา80ไหมเอากลับไหมป้าแตนบอกถ้าซื้อชุดนี้ถ้ามันจะถูกเดี๋ยวก็ถูกปรากฏว่ามาถึงวัดป่านะครับวัดป่าแสงทองนะครับ
กรีดลั่น
พอช่วง4 โมงเป็นช่วงเวลาที่ตื่นเต้นที่สุด นะ เช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นนั่งเศร้า แต่เมื่อวานเรายิ้มนะครับป้าแตนยิ้มนะ ถูกลอตเตอรี่5ใบนะครับ3ตัวท้าย008โอ้นะครับก็เป็นบุญนะครับเป็นบุญเป็นกุศลที่เราได้มาทำโรงทาน นะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับสายบุญทั่วโลก นะครับที่ได้ ร่วมกันนะครับ สนับสนุนก๋วยเตี๋ยวสมพรปากสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ เชิญบนศาลานะครับญาติธรรมที่เดินทางมาใส่บาตรตอนเช้านะครับนะ ฮะ008พี่ ครับเป็นเลขท้าย3ตัวหมุน2ครั้งครับใช่หมุน2ครั้งมี409ด้วยป่ะใช่ป่ะที่โกเมื่อวาน
จำไม่ได้ครับ
ขอหลักฐานหน่อย อะ
<coughs> สลับที่กัน
490 โอ้ไม่ได้แล้วเปิดให้ดูหน่อยเลย ต้องเอาหลักฐานมาเมื่อวานเดี๋ยวเราจะพูดผิดพูดถูกส่วนเลขท้าย2ตัว3ตัวหน้า230กับ904ใครโชคดีข้างบนศาลาเฮดังๆเลยนะครับ
<laughs>
นะ ส่วนท่านใดที่ถูก3ตัวท้ายหมุน2ครั้งนะครับ008แล้วก็408โอ้โห
โอ้ 408
นะเมื่อวานโชคดีไปป้าแตนนะครับ5ใบ
008 เกือบได้ทั้งสอง
รับนอนๆเกือบ 20,000 นะครับหลังจากหักภาษีหน้าที่การนะครับ37ถ้าใครโชคดีนะครับ37 2ตัวท้ายนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ภาพบรรยากาศนะ
ส่วนท่านที่ถูกรางวัลที่1นะครับรางวัลที่ 1ออกเมื่อวาน 0 608 662นะครับ
บรรยากาศที่วัดนะ อบอุ่นนะ
เชิญเลยครับป้าแตนเชิญเลยครับเป็นตัวแทนลุงพลหน่อยนะครับเป็นไรครับ ครับผมได้ครับได้ครับขอบคุณครับขอบคุณที่ห่วงใยนะครับ นะครับส่วนมอเตอร์ไซค์นะครับตรงไหนที่จอดได้นะครับและปลอดภัยนะครับก็ รบกวนนะครับจอดให้ชิดกันนิดนึงนะครับเพราะวันนี้สายบุญจะเดินทางเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายนะครับส่วน การจอดซ้อนกันนะครับไม่ควรทำนะครับเดี๋ยวจะ เกิดการ เกิดอุบัติเหตุได้นะครับนะก็รบกวนทุกท่านด้วยนะครับนะ ก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับนะ ส่วนใครที่ถูกรางวัลที่1ดีใจด้วยนะครับเมื่อวานรับไป6ล้านนะครับถ้า1ใบ นะครับถ้าชุดใหญ่ก็30ล้านโอ้อยากให้ท่านกำนันถูกนะเมื่อวานเนี่ย
นี่ พี่ชายของ
นะ ได้มีโอกาสขึ้นไปดูนะครับคฤหาสน์ของพ่อกำนันเมื่อวานเนี่ยต้องพูดให้พ่อกำนันชื่นใจหน่อยนะแม่กำนันก็มาด้วยวันนี้นะครับท่านให้การต้อนรับนะครับลุงพลป้าแตนเป็นอย่างดีเมื่อวาน
พี่ชิดนะ ก็วันนี้ก็ อยู่ เรื่อง ไฟนะเครื่องเสียงนะ
นะครับไม่คิดว่าท่านจะเปิดคฤหาสน์500 ล้านให้เราได้ดูได้ชม เมื่อวาน
<laughs>
โอ้เข้าไปที่ตัวสั่นเลยเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเจอ นะบ้านอะไรจะสวยงามขนาดนั้นนะ ก็เป็นบุญอีกครั้งนะครับที่ลุงพลป้าแตนได้ขึ้นไปเยี่ยมชมคฤหาสน์ของพ่อกำนันเมื่อวาน
ตอนนี้เราก็ เริ่มคอแห้งแล้วเดี๋ยวเราจะไป
นะ ท่านก็ปลดเกษียณแล้วเนาะตอนนี้ท่านก็อยู่แบบเมาะๆแม่ๆนะอยู่กับ
กิน กาแฟ นะ
ศรีภรรยาคู่ใจเนาะ
กาแฟโกโก้ สักแก้วสองแก้วนะครับผม
ส่วนลูกชายลูกสาวก็นะลูกสาวก็อยู่ต่างประเทศนะ ได้ข่าวว่าลูกเขยร่ำรวยนะ ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีเนาะในอนาคตนะไม่แน่นะครับชีวิตคนเราไม่แน่นอนนะครับอย่างลุงพลป้าแตนเหมือนกันนะครับ
<laughs>
จากชาวบ้านที่อยู่นะครับ ชนบทในภูเขาต่างๆนะครับที่ทุกคนไม่รู้ทุกวันนี้สี่กอดังไปทั่วโลกอะไรเอ่ย
ประกาศ
อ้าวที่โก
ฮะ
รบกวนหน่อยดูเขียนเลขให้เพื่อนแหน่ว่าสันวัน เมื่อกี้เดี๋ยวรบกวนให้ที่โกเจ